สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สอบถามเข้ามาบอกว่าผ้านะคะที่ผ้าพื้นเนาะผ้าพื้นที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทแบบนี้สามารถนำไปตัดอะไรได้บ้างนอกเหนือจากเสื้อใช่ไหมวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขานุ่มเลือกตัดเป็นกระโปรงค่ะนุ่มเลือกตัดเป็นกระโปรงทรงสอบสวยงามมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขานุ่มใส่รอบเอวสามสิบค่ะสะโพกสี่สิบนะคะความยาวของกระโปรงตัวนี้อยู่ที่สามสิบนิ้วค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะเสื้อนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะวันนี้นะคะผ้านะคะที่นุ่มเลือกใช้ก็จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนี่แหละค่ะสีเหลืองทองคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นก็วางแพทเทิร์นแล้วตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าคะแล้วสำหรับนะคะกระโปรงตัวนี้คุณลูกค้าคะกระโปรงทรงสอบตัวนี้นะคะเลือกใช้นะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสีดำค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบไหมถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะใช้ดีนะคะคุณลูกค้านะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายและที่สำคัญมากไปกว่านั้นซักเครื่องได้ด้วยนะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยสำหรับกระโปรงตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยหรือว่านะคะชอบทรงเสื้อวันนี้ที่นุ่มสวมใส่ใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยทรงครอปค่ะเสื้อทรงคอห้าเหลี่ยมกระดุมห่วงแขนยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วความยาวเสื้อสิบแปดนิ้วค่ะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันเสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะชุดสวยๆแบบนี้นะคะที่เป็นผ้าสีพื้นแบบนี้วันนี้ค่ะนุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้ลดพิเศษสุดๆเลยวันนี้ราคาสุดพิเศษด้วยคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยเนาะคุณลูกค้าคะตัดเป็นกระโปรงพร้อมเสื้อตัดเป็นกระโปรงพร้อมเสื้อวันนี้ค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับความยาวของกระโปรงสามารถแจ้งได้ถ้าเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็ยังบอกว่ายาวไปสำหรับความยาวที่สามสิบนิ้วคุณลูกค้านะคะจะใส่เหนือเข่าอ่าหรือว่าตรงเข่าอะไรเงี้ยคุณลูกค้าเคยใส่ความยาวที่เท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะนุ่มใส่รอบเอวสามสิบสะโพกสี่สิบค่ะความยาวนะคะตอนนี้อยู่ที่สามสิบนิ้วค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบไซส์นี้ก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งนะคะไซส์ที่คุณลูกค้าเคยใส่นะความยาวที่คุณลูกค้าเคยใส่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงด้านหลังค่ะนุ่มขออนุญาตให้ดูด้านหลังก่อนนะคะเราจะแหวกด้านหลังแบบนี้ค่ะเราจะเป็นงานแบบด้านหลังแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะลักษณะกระโปรงทรงนี้คุณลูกค้าค่ะกระโปรงทรงกระโปรงทรงสอบแบบนี้สวยงามมากๆคุณลูกค้าค่ะเลือกผ้าได้เลือกเฉดสีผ้าได้เลยอยากเลือกเฉดสีไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยชุดนี้ สองพันสองร้อย บาทค่ะชุดนี้ สอง พันสองร้อย บาท คุณลูกค้าขาสามารถสั่งตัดเสื้อพร้อมกระโปรงทรงนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าขาแต่ความยาวเหมือนที่นุ่มบอกนะคะความยาวสามารถปรับได้นะคะจะชอบสั้นชอบยาวเท่าไหร่ก็ได้คุณลูกค้าขาความยาวนะคะสุดผ้าได้ถึงสามสิบเจ็ดนิ้วคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยงานชุดไทยผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะเสื้อก็สามารถเลือกได้นะคุณลูกค้าขาเสื้อที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นเสื้อทรงคอห้าเหลี่ยมใช่ไหมเสื้อทรงคอห้าเหลี่ยมคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นคอวีอยากได้เป็นคอสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยบอกได้นะหรือว่าจะเป็นคอจีนวีจะเป็นกระดุมห่วงสวยงามค่ะหรือว่าจะใส่เป็นแบบคอจีนแขนสั้นก็ได้นะแขนสั้น แปดจุดห้า ค่ะแขนสามส่วนสิบเจ็ดนิ้วอันนี้แขนยาวข้อแขนนาฬิกาอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วถ้าแบบว่าเป็นแขนแบบยาวนะคะจนปิดตรงข้อมือตรงนี้นะก็ประมาณยี่สิบสองนิ้วค่ะคุณลูกค้าคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้ด้วยนะคะนุ่มใส่เสื้อเป็นงานผ้าไทยทรงครอปความยาวเสื้ออยู่ที่สิบแปดนิ้วค่ะถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั้นไปคุณลูกค้าสามารถแจ้งความยาวของเสื้อเข้ามาได้ความยาวเสื้อได้สูงสุดถึงยี่สิบห้านิ้วคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าอยากใส่เสื้อที่ความยาวเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะรูปแบบคอเสื้อแจ้งได้คุณลูกค้าคะตัวนี้จะเป็นคอห้าเหลี่ยมนะที่ร้านก็จะตัดคอห้าเหลี่ยมคอสี่เหลี่ยมคุณลูกค้าคะคอวีตัดได้ค่ะคอจีนก็สวยนะคุณลูกค้าคะที่นุ่มใส่ให้ดูให้ชมเนาะรวมไปถึงคอจีนวีก็ตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะเป็นกระดุมห่วงสวยงามแบบนี้แหละค่ะชุดนี้ สองพันสองร้อย บาทชุดนี้ สองพันสองร้อย บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดชุดไทยวันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะชุดนี้ สองพันสองร้อย บาทคุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะผลิตภัณฑ์ของฝากนะเป็นเซตของฝากพรีเมียม จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านยังไม่มีชุดนะคะคุณลูกค้าขาอยากให้มีชุดผ้าไหมชุดผ้าไทยสวยๆสวมใส่ไปทำงานเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านเนาะก็เนาะแบบว่าที่ลูกค้าที่เขามาซื้อของที่ร้านนี้ค่ะเพราะคุณลูกค้าบางท่านก็เพิ่งได้รับอ่ารับนะคะรับตำแหน่งนะคะเข้ารับงานข้าราชการครั้งแรกคุณลูกค้าคะอยากให้มีชุดไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสักหนึ่งชุดในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย สองพันสองร้อย บาทเฉพาะเดือนมกราคมนี้เท่านั้นคุณลูกค้าคะที่เป็นเสื้อนะคะที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสีพื้นค่ะรวมไปถึงนะคะกระโปรงทรงสอบทรงนี้แหละคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะอยากให้คุณลูกค้านะคะมาตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสักหนึ่งชุดคุณลูกค้าคะลองตัดได้เลยนะคะเนาะรับตำแหน่งใหม่ๆยังไม่มีชุดนะคะคุณลูกค้าคะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้สักหนึ่งชุดคุณลูกค้าขาเนาะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะก็เนาะตั้งใจไว้แล้วอยากตัดแบบว่าโอ้เนาะดีไอเดียดีมากๆใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าสั่งตัดให้เขาได้เลยนะสั่งตัดเป็นของขวัญของฝากได้สั่งตัดชุดสวยๆเป็นของขวัญของฝากนะคะในช่วงต้อนรับตำแหน่งใหม่คุณลูกค้าคะหรือว่านะคะแบบว่าย้ายตำแหน่งงานก็อยากมีชุดไทยใหม่ๆอะไรบ้างเนาะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ค่ะคุณลูกค้าคะจะชอบเฉดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราเลือกสีผ้าได้เลยคุณลูกค้าคะ งานชุดไทยสวยๆ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพื่อคุณลูกค้าคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราทุกท่านเลย ยินดีด้วยนะคะที่เนาะได้อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เลื่อนตำแหน่งใหม่ๆ คุณลูกค้าคะอัปเดตตำแหน่งใหม่ๆนะ ที่แบบว่าเนาะพัฒนาการที่แบบดีขึ้น แล้วก็แบบได้รับนะคะ คุณลูกค้าขาได้รับนะคะ เข้าทำงานนะคะ คุณลูกค้าขาได้รับเข้าทำงานใหม่ๆเนาะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทุก ๆ ท่านด้วยเพราะว่าคุณลูกค้านำมาซื้อที่หน้าร้านเยอะมากบอกว่าซื้อเป็นของขวัญนะคะ เพื่อนะคะคุณลูกค้าขาเนี่ยแบบแบบเหมือนว่าอะไรสอบสอบได้ใช่ไหมสอบได้ก็จะแบบว่าดีใจด้วยใช่ไหมคะก็เนี่ยมาซื้อเสื้อผ้าไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่าภายใน ห้า วันแบบนี้หนึ่งวันนะคะ วันจันทร์ก็ช่วงนี้เนาะก็หนึ่งวันก็จะเป็นชุดสีกากีใช่ไหมคุณลูกค้าขาอีก สี่ วันก็จะเป็นชุดผ้าไทยทั้งหมดก็เนี่ยมาเลือกมาช็อปที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเยอะมากๆคุณลูกค้าขารวมไปถึงออเดอร์สั่งตัดเยอะมากมายค่ะ วันนี้ค่ะนุ่มก็เลยบอกว่าโอ้เนาะมันเป็นมันก็เป็นแบบว่าทำให้แบบอยากอยากให้มีชุดไทยนะคะ อยากให้แบบว่าเนาะมาสั่งตัดชุดไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสักหนึ่งชุด เพราะว่ากระโปรงสีดำนี่คลาสสิกอยู่แล้วใส่ได้ทุกใส่ได้ตลอดใส่ได้ตลอดไม่เบื่อค่ะ คุณลูกค้าคะแต่เสื้อเนี่ยก็คุณลูกค้าก็เลือกสีได้ อยากใส่เสื้อสีไหน อย่างเช่นวันอังคารสีชมพูก็อาจจะตัดเสื้อสีชมพูก็ได้นะ คุณลูกค้านะ วันพุธสีเขียวก็อาจจะตัดเสื้อสีเขียวก็ได้ หรือว่าวันพฤหัสบดีสีส้มอาจจะตัดสีส้มก็ได้ หรือว่าวันศุกร์สีฟ้าก็อาจจะตัดเสื้อเป็นเสื้อสีฟ้า ใส่กับกระโปรงดำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาหรือว่าจะชอบสีเหลืองทองเหมือนที่นุ่มใส่วันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะงานผ้าไทยชุดไทยสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขานี่แหละค่ะ นุ่มก็เลือกใช้นะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆแบบนี้แหละค่ะ ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้านะคะ สนใจบอกว่าโอ้เดี๋ยวซื้อไปตัดเองดีกว่าได้เลย คุณลูกค้าขา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท กดติดตามกด subscribe แล้วจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนุ่มมีผ้าเช็ดมือแถมให้ฟรีด้วยนะ